สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน แมค Mocyc นะครับ ก็เป็นช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสอง ก็ถ้าเกิดหากลูกค้ากำลังมองหาร้านรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองสักหนึ่งร้านนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอแนะนำว่าให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้เลยนะครับ เวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามา ลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาขอถ่ายคลิปนะครับ เอาอกเอาใจคุณผู้หญิงกันสักหน่อยนะครับ คันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าต้องโดนใจผู้หญิงหลายๆคนแน่นอนนะครับ กับเจ้า SCOOPY I ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอ คันนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ โฉมที่ตั้งขายกันอยู่บนโชว์รูมณตอนนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ขับ twelve มีกุญแจรีโมทมาให้ถึงสองตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันนะครับ ว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ กระจกมองข้างที่เห็นแบบนี้นะครับ สีชมพูนะครับ รถมีการตัดสีชมพูนะครับ อันนี้คือสีเดิมตรงตามเล่มเลยนะครับ สีเดิมมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูสีน่ารักด้วย สีขาวสีชมพูมันเป็นอะไรที่ตัดดูสวยงามนะครับ อ่ะ กระจกมองข้างเดิมๆนะครับ รถสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับอ่ะ ไฟเลี้ยวนะครับ ทั้งสองฝั่งยังคงเป็นหลอดไส้แบบธรรมดาอยู่นะครับ อ่ะ ด้านหน้าไฟหน้า แอล อี ดี ตัดผ่านลูกแก้วนะครับ ทำให้ไฟมันดูเป็นเส้นตรงนะครับ ตอนกลางคืน สวยงามเลยนะครับ รถสีขาวนะครับ อย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิปเลยนะครับ ข้อดีคือ เวลามันดูเรื่องของความสวยงามนะครับ ข้อดี แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไร ถ้ารถมีรอยล้มหรือมีตำหนิอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้มาดูกัน มาหาจุดผิด เอ่อ จุดจับผิดกันนะครับ ว่ารถคันนี้จะมีรอยสีดำไหมนะครับ อ่ะ ต่อมา อ่า บังโคลนด้านหน้านะครับ นี่ บังโคลนด้านหน้าเนียนกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ ปลายบังโคลนยังไม่มีรอยถลอกนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เป็นขับ twelve นะครับ ขับ twelve มันเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปที่มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบสอง นะครับ อ่ะ ล้อแม็กรูปทรงใหม่นะครับ ดูได้นะครับ นี่รูปทรงเหมือน เอ่อ ดอกไม้เลยนะครับ สวยงาม คราวนี้เรามาดูกันที่จานเบรกนะครับ จานเบรกผิวสัมผัสของจานคือเนียนเลยนะครับ จานเนียนกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ให้ดูด้วยว่าจานหนานะครับ ปั๊มเบรกมาหนึ่ง pot นะครับ ต่อมาชุดสีด้านข้างล่ะ เวลาผมถ่ายรถนะครับ ผมจะให้ดูเลยนะครับ อย่างคันนี้ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ นี่ขนาด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก้านปลายแฮนด์นะครับ นี่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ก้านมือเบรก อ่า ก้านมือเบรกยังไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับ นี่ แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน คราวนี้ให้ดูด้านข้างนะครับ ตรงขอบแบบนี้เลยนะครับ นี่จะสังเกตได้ว่าไม่มีสีดำที่เป็นตำหนิเลย สีสันสวยงาม แล้วก็ใต้ท้องเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ ต่อกันที่ด้านหลังอ่านี่ด้านหลังก็สวยงามนะครับไม่มีรอยเลยนะครับตรงนี้จะมีติดโลโก้นะครับอ่า โลโก้สีโครเมียมตัดกับสีชมพูนะครับอันนี้เป็นโลโก้นูนนะครับ แล้วก็ มาดูกันที่โช้คโช้คหลังก็ยังคงเป็นโช้คเดิมนะครับไม่รั่วไม่ซึม เออรถถ้าเป็นตัวท็อปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิกหรือว่า Scoopy นะครับหรือว่า พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีคันสตาร์ทเท้าให้นะครับจะมาแบบนี้เลยนะครับถ้าอยากได้คันสตาร์เอ่อคันสตาร์ทเท้าสามารถซื้อมาใส่ได้นะครับหรือไม่อย่างนั้นต้องซื้อตัวที่มันถูกลงมาเป็นตัวพวกเอ่อล้อซี่ลวดนะครับถึงจะได้ที่สตาร์ทเท้าแต่คันนี้ไม่มีมาให้นะอันนี้คือมาจากศูนย์แบบนี้นะครับ แล้วก็แข้งนะครับดูได้เลยสะอาดสะอาดอย่างนี้นะครับใหม่เอี่ยม ต่อกันที่ไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายก็รูปทรงใหม่นะครับอ่าไฟเบรกจะเป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็จับมือด้านหลังนะครับไม่มีตำหนิเลยสีขาวสวยงามนะครับลองดูได้ไม่มีรอยถลอกที่เกิดจากการมัดของหนักๆหรืออะไรก็ตามนะครับนี่ไม่มีเลยนะครับสีสันสวยงามเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องบอกให้กับลูกค้าได้รับรู้นะครับ คือถ้าเรามองแบบนี้ลูกค้าอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าเบาะอันนี้มันเป็นเบาะเดิมนะครับเป็นเบาะโครงเดิมผ้าเดิมนะครับแต่เจ้าของเขาได้มีการปาดเบาะมานะครับถ้าผมไม่บอกลูกค้าลูกค้าจะดูไม่ออกเลยนะครับว่ามีการปาดเบาะมานะครับเพราะว่าผ้าเดิมนะครับแล้วก็โครงเบาะก็ยังเป็นโครงเดิมอีกต่างหากนะครับ ผู้หญิงเจ้าของรถคันนี้เหตุผลในการขายของเขาเลยนั่นก็คือเขาตัวเล็กมากๆนะครับตัวเล็กมากๆแล้วขี่ไม่ถนัดนะครับอันนี้ก็คือบอกเหตุผลกันตามจริงเลยนะครับว่าทำไมเจ้าของเขาถึงขายนะครับก็เพราะว่าเขาซื้อมาแล้วเขาขี่ไม่ถนัดนะครับเขาไปปาดเบาะลงแล้วก็ตามนะครับ ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการขี่เจ้า Scoopy i คันนี้เขาเลยอยากจะได้รถที่มันเล็กลงนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะขายคันนี้นะอันนี้คือผมบอกกับลูกค้าตรงๆกันเลยนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ชุดสีฝั่งนี้นะครับอ่านี่ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยนะครับสีสันสวยงามตัวบางท่อเองก็ตามนะครับยังไม่มีรอยถลอกเลยนะครับแล้วก็ท่อรถดำๆอันนี้คือสีเดิมมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ต่อกันที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใต้ใต้ท้องของฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาด้านบน นี่ไม่มีรอยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะให้ดูที่ก้านมือเบรกของฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ก็ไม่มีรอยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับคันนี้เจ้าของทำรีโมทมาให้ถึงสองตัวนะครับโดยปกติแล้วเวลาเราไปซื้อรถจากทางศูนย์นะครับเขาจะให้มาแค่กุญแจรีโมทชุดเดียวนะครับแต่อันนี้เจ้าของเขาไปปั๊มจากศูนย์มาเพิ่มนะครับแล้วก็ เอ่อมีช่องเก็บกระเป๋านะครับอ่าตรงนี้ด้านหน้าเอาไว้ใส่มือถือเวลาเราชาร์จแบตนะครับเป็นช่องช่อง power outlet นะครับขนาดไฟ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ตรงนี้จะให้มาเป็นช่องเสียบแบบ ยู เอส บี เลยนะครับเพียงแค่มีสายเท่านั้นเองไม่ต้องซื้อตัวแปลงมาใส่ นะครับผม แล้วก็มีที่แขวนกับข้าวมาให้จากศูนย์แบบนี้นะครับ ให้ดูได้เลยคอนโซลกลางสวยงามนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะอยู่ตรงที่วางเท้าเราตรงนี้นะครับ ต่อมาให้มาดูลูกเล่นของกุญแจเจ้าคันนี้กัน โดยปกติแล้วถ้าเป็นกุญแจ smart key เนี่ยถ้าเป็นแบบ พี ซี เอ็กซ์ อะครับจะต้องกดเข้าไปเพื่อหาสัญญาณรีโมท แต่คันนี้จะใช้เป็นเหมือนกับคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ คือต้องกดปุ่มนี้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วถึงจะบิดที่ตัวสวิตช์กุญแจนะครับ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะขึ้นรูปกุญแจนะครับ เดี๋ยวเราดูลูกเล่นของหน้าจอกันนะครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า SCOOPY I เมื่อกี้นี้เร็วๆนะครับอ่านี่มีคำว่า SCOOPY I นะครับ เข็มตรงนี้ก็จะกวาดนะครับอ่าคันนี้นอกจากจะบอกเวลาได้แล้วว่าตอนนี้กี่โมง ห้าโมงเย็นนะครับ เลขไมล์รถที่วิ่งไป สามพันสี่ร้อยสิบ กิโลนะครับ มีบอกสถานะน้ำมัน ยังสามารถจับอย่างอื่นได้อีกนะครับ เช่นมีจับทริปได้ ซึ่งปุ่มนี้สามารถรีเซ็ตได้นะครับ ก็เพียงแค่กดค้างนะครับ มันก็จะรีเซ็ตให้ แล้วก็มีวัดอัตราเฉลี่ยกิโลเมตรต่อลิตร เป็นอัตราเฉลี่ยน้ำมันนะครับอ่าอย่างเมื่อกี้นี้ผมได้รีเซ็ตไปนะครับ มันก็จะเป็นขึ้นขีดๆนะครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับผม รุ่นนี้มีระบบ idling stop มาให้นะครับ นี่ทำมาชัดเจนกว่าก่อนนะครับ แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี้ยคือจะเป็นแค่ เอ่อเขาเรียกว่าไง เป็นรูปตัว A อย่างเงี้ย อ่ะ ขึ้นบนเฉยๆ ไม่มีคำว่า off ให้นะครับ แต่อันนี้ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็เพียงแค่เราจะปิดระบบเราก็เอาไว้ข้างบนนะครับ ต่อมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน สตาร์ทมือติดเรียบร้อยนะครับ เดินเบานิ่งๆแบบนี้เลย นี่เสียงเครื่องเพราะๆนะครับ เดินเบานิ่งๆ นุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ลองฟังกันใกล้ๆอีกสักนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองเร่งคันเร่งนะครับ ทีนี้มาดูตอนที่ผมบิดคันเร่งบ้างนะครับ รุ่นนี้มีโหมด Eco ด้วยเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับอ่าถ้ารถอยู่ในโหมดประหยัดอ่านี่ครับใช้คันเร่งปรับประหยัดนะครับ มันจะขึ้นว่า Eco ตรงนี้ให้นะครับ สีเขียวๆนี่อ่าแล้วก็บิดต่อฟังเสียงเครื่องนะครับ คันเร่งบิดติดมือเลยนะครับอ่าต่อมามาเช็คเรื่องของระบบไฟกันต่อเลยนะครับ อย่างที่บอกไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่แสงสีขาวแบบนี้นะครับอ่าอันนี้เปิดอยู่ในส่วนของไฟต่ำเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูนะครับอ่าไฟสูงจะติดด้านล่างตรงนี้นะครับ ไฟต่ำสูงต่ำต่อไปเช็คไฟเลี้ยวอ่าข้างซ้ายติดนะครับ ต่อมาข้างขวา โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เช็คระบบไฟอะไรไปเรียบร้อย มาดูกันที่ด้านท้ายบ้างดีกว่า อ่ะ นี่ข้างขวาของตัวรถติดนะครับ ไฟเบรกติดปกตินะครับ ต่อมาเช็คข้างซ้ายกันบ้าง นี่ติดเรียบร้อยนะครับ เหลืออีกจุดหนึ่งที่จะรีวิวให้ดูนั่นก็คือใต้เบาะนะครับ อ่า ใต้เบาะกว้างขวางนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ รถมีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ แม้กระทั่ง book service รถเพิ่งจะเช็คระยะศูนย์ไปเองนะครับ เห็นเจ้าของบอกว่าเพิ่งจะนำเข้าไปเช็คระยะมาเลย อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ คันนี้เพิ่งเช็คระยะไปที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขไมล์ตอนนี้กี่โลนะครับ อ่ะ นี่เพิ่งเช็คระยะไปนะครับที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ แต่เลขไมล์ปัจจุบันคืออยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบ นะครับ เท่ากับว่าคันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนที่จะมาขายนะครับ นอกจากมี book service แล้วนะครับ ก็ยังมีคู่มือการใช้งานอยู่ครบทั้งสองเล่มนะครับผม อ่า นี่ครบทั้งสองเล่มเลยนะครับ ภาษีพรบอะไรครบหมดไม่มีขาดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ใต้เบาะเหมือนเดิม ต่อมาพูดถึงเรื่องคะแนนกัน คันนี้นะครับ รถสภาพบอกได้เลยว่า เอ่อ ถูกใจแน่นอนนะครับ รถใหม่ รถใหม่กริบเลยนะครับ หาตำหนิไม่เจอนะครับ อ่า หรืออาจจะมีรอยบ้างตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ รอยข่วนนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถมือสอง ก็คันนี้นะครับ ผมจะสรุปคะแนนคะแนนให้นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าใหม่กริบจริงๆนะคันนี้ อ่ะ แล้วก็ ส่วนเรื่องราคาล่ะ คันนี้ขายเท่าไหร่นะครับ ก็คันนี้เสนอขายราคาถูกๆนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวท็อปด้วย ตัวท็อป เอ่อ เป็นตัวท็อปขับ twelve นะครับ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดก็ช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมแถมน้ำมันเครื่องให้อีกนะครับ ลูกค้าจะให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่ารถเพิ่งจะเช็คระยะไปตอน สามพันสองร้อย กิโลก็ตามนะครับ หรือจะเอาน้ำมันเครื่องไปฟรีๆหนึ่งขวดก็ได้นะครับ เผื่อแบบว่าไม่อยากจะให้เปลี่ยนถ่ายซ้ำซ้อนนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแถมน้ำมันเครื่องให้หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็สองเลยนะครับ เอ่อ สามสิ สามก็คือการรับประกัน เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ จริงๆแล้วนะครับ รถเขามีประกันศูนย์ให้อยู่แล้ว ห้า ปีนะครับ เอ่อ ประกันเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ แต่ผมขายมือสองนะครับ ผมก็รับประกันให้ลูกค้าอีก สามสิบ วัน ไม่จำกัดระยะทางเกี่ยวกับเครื่องยนต์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บริการที่สี่ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ นั่นก็คือ เอ่อ การรับประกันการโอนนะครับ ว่ารถซื้อไปจะต้องโอนได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าหากซื้อไปแล้วโอนไม่ได้นะครับ เอารถมาคืนผมได้เลย ผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ไม่มีหักเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็อันนี้จะเป็นบริการหลังการขายที่ลูกค้าจะได้รับจากผมนะครับสี่อย่างนะครับ แล้วก็ ทีนี้ถ้าลูกค้าอยากจะมาดูรถล่ะ สนใจอยากจะมาดูคันจริงมาได้ที่ไหน มาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หากมาไม่ถูกโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดหากใครมีมอเตอร์ไซค์มือสองสวยๆ อยากจะเอามาขายกันนะครับ ก็สามารถส่งรูปรถมาขายได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็ลูกค้านะครับยังสามารถเข้าไปติดตามผลงานซื้อขายของผมได้นะครับในแฟนเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC หรือจะเข้าไปเลือกซื้อรถคันอื่นๆของที่ร้านก็ได้ ใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท เน็ต นะครับ อ่าลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับในหน้าเว็บไซต์ก็ดีหน้าแฟนเพจก็ดี หรือถ้าหาไม่เจอโทรมาคุยกับผมก่อนได้นะครับว่าอยากได้รถรุ่นไหนโทรมาคุยกันได้นะครับเผื่อบางทีมีเข้ามาใหม่โดยที่ยังไม่ได้อัพลงหน้าเว็บไซต์ก็มีนะครับ อ่ะช่วงนี้ก็รถจะเข้าไวออกไวกันนิดนึงนะครับรถทุกคันผมตั้งใจคัดด้วยตัวเองกับมือนะครับซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับรถที่ร้านเราจะไม่ใช่รถที่ไปเขาเรียกว่าอะไรตัดจากพ่อค้าก็ดี หรือว่าเป็นรถประมูลนะครับรถทุกคันที่ผมซื้อนะครับจะเป็นรถที่ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับอ่ะก็อาจจะเป็นรถจากลูกเพจก็ดีนะครับหรือว่าในช่อง YouTube นะครับที่นำมาแบ่งปันขายให้กันนะครับผม ไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับเจ้า SCOOPY I ตัวท็อปขับ twelve ลายใหม่ล่าสุดนะครับก็ถ้าเกิดหากใครสนใจนะครับก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปครับขอบคุณครับ